จักรวาล กฎของจักรวาลไม่มีนะที่บอกว่า เราต้องไปยื้อแย่งแย่งชิง อะไรเพื่อให้ได้มา กฎจักรวาลไม่มีกฎข้อนี้ค่ะอยากได้อะไรต้องยื้อแย่งต้องแย่งชิง ต้องขโมยต้องเอาของคนอื่นมาเป็นของเรา ไม่มีกฎจักรวาลที่บอกว่าทนทุกข์แล้วจะมีความสุข คุณต้องทุกข์ก่อนแล้วถึงจะได้ความสุขไม่บัญญัติอยู่ในกฎจักรวาลไม่มีค่ะ จักรวาลมีแต่คำว่าสุข enjoy อิสระสร้างสรรค์และปล่อยวาง จักรวาลคือการขยายอย่างไร้ขีดจำกัดจักรวาลคือความมั่งคั่ง well being การเป็นอยู่ที่ดีจักรวาลไม่มีคำว่าขาดแคลนขัดสน ใครก็ตามที่อ้างกฎจักรวาลแล้วต้องไปยื้อแย่งไปลักขโมยไปแย่งชิงไม่ว่าจะทางศาสนาใดก็ตาม นั่นไม่ใช่ คนของจักรวาลค่ะ ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องของจักรวาลพระเจ้าหรือซอ พระเจ้าที่สอนให้เราต้องยื้อแย่งขโมยแย่งชิงนั้นไม่ใช่พระเจ้าค่ะ หรือศาสนาใดก็ตามหรืออ้างชื่อใครก็ตาม ในทางความเชื่อนั้นๆเพราะจักรวาลรู้ว่า จักรวาลนี้คือความมั่งคั่งอย่างไร้ขีดจำกัดแต่มนุษย์ไม่ค่อยเข้าถึงสิ่งนั้น การที่เราไปติดกับเรื่องของการแย่งชิงแบ่งแยก ยื้อแย่งเหมือนโยนกระดูกแล้วก็ให้ หมาพยายามยื้อแย่งกระดูกชิ้นเดียว นั่นคือบ่วงของมารหรือ เกมของพวกสัตว์เลื้อยคลาน แรปทิเลียน หรือบ่วงมารค่ะ จักรวาลมีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือ และสิ่งที่มั่งคั่งที่สุดบนจักรวาลคือพลังงาน พลังงานคือสิ่งที่แพงที่สุด การที่เราศรัทธากราบไหว้บูชาสิ่งใด ไม่ได้ทำให้คุณแพงค่ะสิ่งที่แพงที่สุดบนจักรวาลใบนี้คือพลังงาน พลังงานและความรู้ค่ะที่เป็นทรัพย์สินเดียวของจักรวาล พลังงาน HightVibation การสั่นสะเทือนจักรวาลไม่เคยบอกว่าคุณจะต้องพิสูจน์อะไรเพื่อให้ได้อะไร ไม่ใช่หน้าที่จักรวาลไม่ใช่งานจักรวาลจักรวาลไม่เคยบอกมนุษย์ว่า คุณไปทำบททดสอบนี้ก่อนนะแล้วคุณจะได้สิ่งนี้จักรวาลรู้ว่าใครทำถึง เมื่อเราทำถึงเราได้ค่ะ การที่ต้องพิสูจน์นั่นเป็นเพียงมนุษย์คลื่นความถี่ต่ำ มนุษย์ความถี่ต่ำที่ต้องร้องขอการได้รับการยอมรับหรือขออนุญาต จากบางอย่าง จากบางคน นั่นเป็นเกมคลื่นความถี่ต่ำ เกมยื้อแย่งแย่งชิงเกมความโลภ เกมพลังงานชั้นต่ำทั้งนั้นค่ะ ไม่ใช่เกมจักรวาล จักรวาลเล่นเกมเดียวคือ เกมความถี่สูง ใครทำถึง ใครเข้าถึงพลังงานจักรวาล รู้ได้ไงว่าใครเข้าถึง จักรวาลฉลาดมาก จักรวาลไม่มีคำว่าโง่เขลาเบาปัญญาค่ะ ศาสนาสีใดๆก็ตามที่คุณใช้เพื่อพรางตา คุณพรางตาจักรวาลไม่ได้ค่ะ จักรวาลฉลาดมาก ตาเขานี่ รู้หมด คำว่าจักรวาลคืออะไร ความฉลาด ความรู้ไร้ขีดจำกัด ดังนั้นจักรวาลไม่เล่นเกมสีค่ะ จักรวาลไม่เคยเล่นเกมสีมันสีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีแดง สีม่วง สีเพื่อพรางตาบางอย่าง เพราะจักรวาลไม่เคยเล่นเกมนั้นแต่แรกแล้ว ยิ่งมาเล่นเกมพรรคพวกการเมือง จักรวาลยิ่งไม่เล่น นั่นคือเกมมารค่ะ พรรคมารค่ะ คนที่ทำงานนั้นก็คือ นักรักพรรคมารค่ะ ไม่ใช่เกมของจักรวาล จักรวาลไม่เคยไปเล่นเกมนั้น จักรวาลไม่เล่นเกมแบบนั้นหรอกค่ะ จักรวาลเล่นเกมเดียว HightVibation ใครสั่นสะเทือนพลังงานได้สูง ใครกล้าเป็นตัวเอง ใครทลายขีดจำกัด ใครอิสระ ใครสร้างสรรค์ ใครขยาย ใครไม่เล่นเกม คลื่นความถี่ต่ำ เกมโลภ เกมเกลียด เกมริษยา เกมคาถามนต์ดำสาปแช่ง จักรวาลไม่มาโยนชิ้นเนื้อให้คุณแล้วให้คุณไปยื้อแย่งกันหรอกค่ะ เพราะเขารู้ว่ามนุษย์ผู้เข้าถึงพลังงานจักรวาลแล้วมีแต่ความอะไร เหลือเฟือ มั่งคั่ง มีแต่ความ well-being การเป็นอยู่ที่ดี และมนุษย์ผู้เข้าถึงพลังงานจักรวาลโดยแท้จริงเป็นเช่นนั้น มั่งคั่งทุกสถานการณ์ ใครจะตบตีแย่งชิงอะไรกันก็ช่าง เพราะฉันรู้ว่า จักรวาลใบนี้มีทุกอย่างพร้อมสำหรับมนุษย์ทุกคน มีทุกอย่างเหลือเฟือ แต่มนุษย์ไปเล่นเกมอะไร เกมพวกคลื่นความถี่ต่ำที่บอกว่าเราต้องขาดแคลน เราต้องยื้อแย่งกันนะ เราต้อง แย่งชิงกันนะ เราถึงจะได้เป็นเจ้าของสิ่งนั้น ถ้าไม่ทำอย่างนั้นเราไม่ได้เป็นเจ้าของ เกมคลื่นความถี่ต่ำเท่านั้นค่ะ เกมควบคุมค่ะ เกมที่พยายามควบคุม manipulate ควบคุม มนุษย์ ให้มนุษย์รู้สึกว่า ถ้าฉันไม่พึ่งพาสิ่งนั้น ฉันจะกลายเป็นมนุษย์ที่ขาดแคลน ยากจน ยากไร้ นั่นคือเกมการควบคุมค่ะ